พอ พวกคุณสองคนแสดงได้ดีมากๆ แอดมินทำงานได้เร็วมาก ละครเรื่องโลกเจริญรุ่งเรืองเผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การแสดงของเย่เซียนทำได้ดีอีกแล้ว ความกดดันมากมายขนาดนั้น ละครเรื่องโลกเจริญรุ่งเรืองคงไม่ต้องพึ่งเธอแล้วล่ะ ผู้กำกับจ้าวและผู้แต่งลู่ คุณคิดว่าสองคนนี้แสดงเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของฉันคือการแสดงของพวกเขาทั้งสองคน เพียงแค่แป๊บเดียวก็สามารถดึงพวกเราไปอยู่ในเรื่องนั้นได้อย่างสิ้นเชิง มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะ ผู้กำกับจ้าวล่ะ ว่าไง การแสดงของอู๋เฉินแสดงได้ไม่เลวเลยทีเดียว ส่วนเย่เซียน ดูเหมือนจะมีฝีมือในการแสดง แล้วในอินเทอร์เน็ตพอจะมีฟีดแบ็กบ้างแล้วนี่ ยังไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ ผู้กำกับจ้าวก็รู้ดีเลยครับ ที่ฉันพูดก็แค่นิดหน่อยเท่านั้น ดูคำวิพากษ์วิจารณ์ในอินเตอร์พูดไปในทางลบเยอะมาก ไป ๆ เชิญพักผ่อนกัน อ่ะ อ่ะ โอเค ไหน ๆ ก็ได้เรตติ้งดี ก็เดี๋ยวมาถ่ายทำกันต่อเถอะ พี่เหมียว พี่ทำอะไรอยู่น่ะ ฉันกำลังจะโต้ตอบไอ้พวกนี่อยู่ไงล่ะ ก็เห็น ๆ อยู่ว่าการแสดงมีเรตติ้งดี แต่ก็ยังมีคนพูดว่าฉากนู่นฉากนี่นั่นไม่ดี แล้วยังจะบอกว่าฉิงซือน่าสงสาร ยังจะด่าพวกเขานั่น ฉันจะด่าพวกเขาน่ะสิ ไหนขอดูหน่อยสิ พี่เซียนอย่าโกรธเลยนะ คนพวกนี้ขี้โกง ฉันจะต้องโกรธทำไมก็เห็นชัดเจนอยู่ว่าแค่พวกแอดมิน ฮะ อะไรนะ พวกแอดมินเพจงั้นเหรอ เสี่ยวเซียน แสดงได้ไม่เลวเลยนะ แม่หญิงเซียนของฉันแสดงได้ดีมากๆเลย ไม่ต้องพูดแบบนี้หรอก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนฝีมือของพี่หลินก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย คงจ่ายไปไม่น้อยกับการที่ให้แอดมินเพจสินะ แต่ก็นะ ดูตรงไปตรงมาดีนี่ แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี พี่หลินของเธอบอกว่าฉันเป็นพวกดัดแปลง เลียนแบบได้เก่งมากๆไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะ ดัดแปลงเลียนแบบได้เนียนสุดๆ แต่ว่าพี่หลินของเธอยังจะมาช่วยฉันดัดแปลงของพวกเธอของพวกนี้อีกเหรอ เสี่ยวเซียนไม่ว่าอย่างไร พี่หลินก็เป็นตัวแทนของเธอ ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นล่ะ นิสัยของฉัน ไม่ชอบอธิบาย ไม่ชอบโกรธ ไม่ชอบโวยวาย แต่ฉันเกลียดคนประเภทนี้ที่สุด คนพวกนี้ต้องให้ฉันออกแรงสักหน่อย น่าสงสารที่สุด เอาการแสดงบังหน้า และเอาแอดมินเพจมาช่วยให้เห็น ให้ฉันเห็นอกเห็นใจเธอ จากนั้นพวกเขาก็รวมตัวกัน การตลาดและรวมตัวของแอดมินต่างๆ ฉันกำชับแฟนคลับฉันตลอดว่าอย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้ แฟนคลับจะต้องชื่นชอบผลงานของฉันก็เพียงพอแล้ว ถ้าอย่างนั้นเธอคิดว่าสิ่งที่เธอทำเหล่านั้นมัน ฉันไม่รู้สึกสินะ หรือว่าฉันต้องทำแบบนี้กับเธอนะ เสี่ยวเซียน ตอนนั้นที่พี่หลิงจากไปแล้วให้ฉันมาแทน คุณคงคิดว่าจะลบเขาออกไปจากใจ เรื่องใจนะ แต่ว่าเป็นครูบาอาจารย์กันเพียงวันเดียว แต่เป็นผู้มีพระคุณกันตลอดไป อย่าพูดไร้สาระกับฉันแบบนี้ พูดตามตรง ความจริงพอฉันได้รู้จักเธอแล้ว ฉันก็ไม่เคยได้จัดการเธอสักครั้ง เพราะฉันคิดว่าเธอไม่เหมาะสม และวันนี้ก็ทำให้ฉันเข้าใจเหตุผลบางอย่าง ฉันยังไม่ได้ลงมือทำอะไร พวกเธอสองคนก็แผลงฤทธิ์กลายเป็นปีศาจซะละ สือฉิง เธอคอยดูนะ เธอ ตอนกลางคืน ประธานเกิ้ง บริษัทภาพยนตร์และทีวีฉุนกวาง ละครเรื่อง เรื่องความเจริญรุ่งเรืองเต็มไปด้วยความคิดเห็นที่ตั้งคำถามความยุติธรรมในการคัดเลือกตัวละคร ความคิดเห็นเกี่ยวกับเซียนเย่เต็มไปหมด ดูเหมือนว่ามีคนกำลังพยายามกดดันผมอยู่นะ การคัดเลือกเป็นอย่างไรบ้าง ก็โอเคนะ ดูจากความเห็นในสื่อออนไลน์แล้ว กลายเป็นเพิ่มความกดดันให้กับฉิงซือไม่น้อย ดูออกว่า แต่ไหนแต่ไรเสี่ยวเซียนไม่เคยได้จัดการเธอจริงๆสักครั้ง ถึงแม้ว่าเสี่ยวเซียนจะปล่อยเธอไป แต่สำหรับฉันไม่มีทางปล่อยเธอไปแน่ อูเฉิน แต่ก่อนแต่ไรนายไม่สนใจเรื่องพวกนี้นี่นา ตอนนี้ผมก็ไม่ชอบ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ในขณะเดียวกันอูเฉินกล่าวว่าการคัดเลือกละครเรื่องโลกเจริญรุ่งเรืองค่อนข้างเป็นไปด้วยความยุติธรรม การคัดเลือกได้สิ้นสุดลงแล้ว ทุกคนไม่ต้องกังวล การคัดเลือกจะเป็นไปด้วยความยุติธรรม พวกแอดมินต่างๆ ก็เงียบๆไว้ก่อนนะครับ ในระหว่างนี้วิดีโอออดิชั่นก็ถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อย รอบการแสดงออดิชั่นของละครเรื่องโลกเจริญรุ่งเรือง เปิดตัววิดีโอการออดิชั่นที่สมบูรณ์ออกมา สังคมออนไลน์ต่างพูดถึงคำถามที่อู๋เฉินถามในการออดิชั่น และนี่คงเป็นบทพิสูจน์ได้ว่าการคัดเลือกตัวละครนั้นมันมีความยุติธรรมมากน้อยแค่ไหน บทสัมภาษณ์ของอู๋เฉินที่ไม่เคยเปิดเผยก่อนหน้านี้ แสดงให้เห็นว่าอู๋เฉินได้อธิบายถึงความยุติธรรมของการคัดเลือกแล้ว และเห็นได้ว่าฉิงซือจะมีสีหน้าที่เป็นกังวลตลอดในการถ่ายทำ การแสดงของฉิงซือในรอบออดิชั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พวกเธอไม่เห็นถึงความแตกต่างกันบ้างหรือไง แค่เวลาเพียงไม่กี่นาทีแต่ฉิงซือต้องจำบทมากมายในขณะเดียวกันกับคนอื่นๆจำบทแค่นิดเดียว ฉากนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าเย่เซียนมีฝีมือในการแสดงอีกครั้ง เย่เซียนเคยมีฝีมือในการแสดงด้วยงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษแต่ดูจากฝีมือในการแสดงเย่เซียนชนะไปเลยจ้า ในขณะที่ความคิดเห็นสาธารณะปรากฏออกมา เห็นถึงสิ่งที่แตกต่างเกิดขึ้น ฉันจำได้ดี คำพูดของอูเฉินช่างน่ากลัวเหลือเกิน ตอนที่อูเฉินได้อธิบายเรื่องนี้ก็มีคนพูดถึงในโลกออนไลน์ไม่น้อย โอ้พระเจ้า นี่เย่เซียนชนะแบบขี้โกงเหรอเนี่ย การไปกล่าวหาคนอื่นแบบนั้นเป็นพวกนิสัยไม่ดีหุบปากซะ ความคิดเห็นร้อนแรงพวกนี้สิ่งที่ฉันสนใจคือ เพราะอะไร เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนบางคนบีบบังคับ อูเฉินกำลังช่วยเย่เซียนพูดงั้นเหรอ ตลกมากๆ ปกติอูเฉินไม่ค่อยยุ่งเรื่องของคนอื่น เหตุผลที่เขาทำแบบนี้เป็นเพราะเขาทนไม่ได้สินะ หยุดแสดงความคิดเห็นกันสักที ที่จริงแล้วอูเฉินกับเย่เซียนเคยถ่ายละครมาด้วยกัน ถึงแม้ว่าอูเฉินจะดูเย็นชาไปสักหน่อย แต่เขาก็มักจะช่วยเหลือหรือใจดีกับเพื่อนเสมอ อะไรนะ ฉันไม่ต้องการให้อูเฉินกับเย่เซียนเป็นเพื่อนกันอย่ะ ถึงแม้ว่าฉิงซือจะไม่ค่อยเอาไหนกันสักเท่าไหร่ แต่ดูเขาจะไม่สน เขาก็น่าสนใจไม่น้อยนะ ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังข่าวทั้งหมดกันแน่ เป็นไปได้ไหมว่าเมื่อไม่นานมานี้ มันซับซ้อนจัง สวัสดีค่ะพี่เฉินเนื้อหาได้โพสต์ออนไลน์ไปแล้วนะคะ อืม ผมเห็นแล้ว ขอบคุณที่ช่วยผมหาวิดีโอที่ถูกตัดออกไปก่อนหน้านี้ ไม่เป็นไรค่ะพี่เฉิน นี่เป็นครั้งแรกที่คุณใส่ใจเรื่องของคนอื่น เฮ้อ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ ห้องทำงานของเจียหลิง ทุเรศ แต่ก่อนอูเฉินไม่เคยเป็นแบบนี้ หรือว่าจะเป็นสงครามระหว่างนักแสดงหญิง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ปกติอูเฉินไม่ค่อยไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้งั้นเหรอ และเธอฉิงซือ เธอเคยแสดงละครกับอูเฉินไม่ใช่หรือไง อยู่ใกล้ชิดกันทุกวัน ทำไมไม่ใช้โอกาสนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์ฮะ อูเฉินเย็นชามากค่ะ ขนาดฉันพูดกับเขาเขาก็แทบจะไม่ตอบฉันเลยสักนิด แต่ว่าไม่เหมือนกับเย่เซียน บางทีฉันเห็นว่าตอนที่เย่เซียนพูดเขาก็แอบยิ้มแบบไม่รู้ตัว พี่หลินคะ ไหนพี่บอกว่าเย่เซียนกับอูเฉินไม่รู้จักกันมาก่อนไงคะ เธอกับเย่เซียนสนิทสนมกันไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลยหรือไง ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องอูเฉินให้เธอฟังเลยเหรอ ตอนที่ฉันมาเย่เซียนใหม่ๆก็ยังไม่ดังเท่าไหร่หรอก แต่ฉันจำได้ว่าพวกเขาสองคนไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะ งั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาช่วยหล่อนในครั้งนี้ ไม่ใช่สิ นำแสดงโดยหลิงชางชาง หลิงอี อูเฉิน ซุนเจียนเฉิน เย่เซียน พวกเขาอาจจะรู้จักกันมาก่อนจริงๆ พี่หลิน ที่พี่พูดแบบนี้อย่าบอกนะว่าอูเฉินชอบเย่เซียนน่ะ ฉันวางแผนทุกอย่างมาตั้งนาน แต่อูเฉินกลับซุบมือเบิกไปอย่างง่ายดาย นางเอกเรื่องโลกเจริญรุ่งเรืองนั้น คงจะยากแล้วล่ะ ทำยังไงดีล่ะคะ คิดออกแล้ว มีทางออกแล้วล่ะ ทำยังไงล่ะคะ เขาเป็นประธานของบริษัทเซิงกวงการวงการบันเทิง ตำแหน่งแผนกประวัติย่อ ขนาดเกิงหยวนชิงยังนับถือเขา แล้วเมื่อก่อนเขาเป็นคนระดับสูง มีความสามารถล้นหลามอีกด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นที่โปรดปรานของเขาได้แล้วก็ ไม่ว่าผลออดิชั่นจะเป็นอย่างไร ผลคะแนนออกมาแบบไหนก็ตาม โอกาสที่เธอจะชนะสูงมาก นี่คุณ นี่เป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เธอต้องเลือก นักแสดงที่ฉันดูแลจะไม่ยอมให้พวกเขามาขีดเส้นทางเดิมแน่ๆ แต่ว่าพวกเขาทำให้เราหมดหนทางสู้แล้วสินะ ตอนนี้ก็มีแค่วิธีเดียวเท่านั้น ฉิงซือ เธอฟังให้ดีนะ นางเอกเรื่องละครเรื่องโลกเจริญรุ่งเรือง เธอยังต้องการมันอยู่ไหมฮะ พี่หลินคะ ฉันขอคิดดูก่อนได้ไหม เธอมีเวลาคิดไม่เยอะหรอกนะ รีบหาคำตอบให้ฉัน กลางคืน ว้าวว้าวว้าวรีบวิ่งไป นักแสดงหญิงส่วนใหญ่เขาไม่กินไก่ทอดกันหรอกนะ ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว วิ่งไป วิ่งไม่ทันแล้ว เต็มไปด้วยอาหารที่ไม่มีประโยชน์ กำลังดูละครอยู่เหรอ อืม สนุกมากๆเลย แสดงได้สุดยอดไปเลย การดูละครพวกนี้สามารถนำนำมาพัฒนาการแสดงของเราได้เยอะเลย เอามาเช็ดปากซะหน่อย ต้องรักษาภาพลักษณ์ไว้บ้าง เมื่อกี้ฉันเห็น ฉิงซือกำลังเคาะประตูห้องสองศูนย์หก สองศูนย์หกเหรอ ใครอะ อูเฉิน อะฮึฮึโอ้ย ช้าๆหน่อยก็ได้ ดึกดื่นขนาดนี้ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันสองต่อสองคงกำลังมาท่องบทกันละมั้ง นี่ จัดการความคิดลามกของเธอซะดีๆหน่อย ในมือของชิงซือไม่ได้ถืออะไรมาสักอย่าง ไม่รู้ว่าคิดจะทำอะไรอีก แต่ฉันดูท่าแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีแน่ๆ อ๋อ ดึกดื่นขนาดนี้ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ประตูเหมือนจะไม่ได้ปิด ฉันขอแอบดูสักหน่อยว่าพวกเขาทำอะไรกัน อยากรู้อยากเห็น ว้า ไม่ไหวไม่ไหว อ้า โอ๊ย ใครน่ะ เสี่ยวเซียน คือฉันเอง ฮ่าฮ่าฮ่าไปละไปละ เข้าห้องผิดนะ เดี๋ยวก่อนเสี่ยวเซียน ฉันจะไม่พูดเรื่องนี้กับใคร ฮ่าฮ่าฮ่าวางใจเถอะนา ฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เสี่ยวเซียนนี่เธอมาได้ยังไง ที่แท้เธอก็ไม่ได้เมางั้นหรอ ฉัน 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 เมื่อกี้เสี่ยวเซียนทำให้ฉันตกใจสลังเมาได้เยอะเลยค่ะ ฉิงซือ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอ แล้วก็หวังว่าเธอจะเข้าใจ นี่คือคนที่ฉันชอบ ฮะ อย่ามาเล่นแบบนี้อีก สำหรับฉันมันทำแค่นี้ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ อูเฉิน ฉันก็มีเรื่องอยากจะบอกคุณ เสี่ยวเซียนเธอออกไปก่อนได้ไหม ไม่จำเป็นต้องออกไป เธออยากพูดอะไรก็พูดตอนนี้ได้เลย อูเฉิน ฉันยอมทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อมาหาคุณขนาดนี้ คุณจะไม่ให้โอกาสฉันสักหน่อยเหรอ เป็นผู้ติดตามอย่างน่าตื่นเต้น ลักษณะฉากการแสดงแบบนี้เหมือนฉันเคยแสดงมาก่อนเลย ไม่มีใครที่ยอมทิ้งความเป็นตัวเอง มีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่ไม่ต้องการ บางสิ่งบางอย่างผมแนะนำว่าคุณอย่าทำมันดีกว่า ฉันมีทางเลือกด้วยเหรอ คุณมีทางออกเสมอ โอ้โห ฉันได้ยินหัวใจที่แตกแบบไม่มีชิ้นดีเลย นายนี่แสดงสุดยอดได้เลยนะเนี่ย ครั้งนี้คุณช่วยผมไว้ ผมต้องตอบแทนคุณยังไงดี งั้นคุณก็มอบหัวใจให้ฉันสิ ได้ พวกคุณก็แค่ทะเลาะกันหรือเปล่า คุณนี่คุณทำอย่างนี้ทำให้ฉันเป็นเครื่องมือในการประชดภรรยาของคุณใช่ไหม ทำไมต้องทำอย่างนี้อยู่ในเกมรักของพวกคุณทั้งสองด้วยเนี่ย ฉันกำลังกลายเป็นมือที่สามและมาสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกคุณ นับจากนี้เป็นต้นไป ชื่อเสียงของฉันที่สร้างมา อาชีพการงานที่ฉันเคยทำ จะมีคนเอาไปซุบซิบนินทา ดูถูกเหยียดหยามฉัน ฉันจะอดตายในที่สุด แล้วจะเป็นหญิงที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เสี่ยวเซียน ดึกขนาดนี้ คุณมาห้องผมทำไม อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจำผิดห้องน่ะ ใครให้เปิดประตูโรงแรมเอาไว้ล่ะ เพราะว่าเขาแกล้งทำเป็นเมาแล้วเดินมาห้องผม ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาคงเมาจริงๆ พอเขาเดินเข้ามาก็เริ่มถอดเสื้อผ้าทันที เธอยังบอกอีกว่าผู้จัดการส่วนตัวของเธอใช้วิธีการบีบบังคับให้เธอมาหาผม ถ้าสำเร็จเธอจะยอมยกเลิกเรื่องเธอจะเป็นตัวตัวเอกในเรื่องโลกเจริญรุ่งเรือง แล้วมาพูดเรื่องนี้กับฉันทำไม แถมยังขยับมาใกล้อีก ฮ่าฮ่าฮ่า ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง นี่ นี่ก็ดึกมากแล้วนะ ฉันขอตัวกลับก่อนนะ ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ เช้าวันที่สอง ห้องประชุมของเฉิงกวงสตู นักแสดงหลักพวกเราได้เลือกไว้หมดแล้ว งั้นก็ประกาศผ่านช่องทางออนไลน์แล้วกัน ได้ค่ะ ฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน ตื่นเร็วเสี่ยวเซียน ตารางงานวันนี้มีถ่ายภาพนิ่งโปรโมทละคร ส่วนตอนกลางคืนมีถ่ายทำ โอเค มีข่าวดีอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ เรื่องที่ฉันถูกชาวเน็ตพบว่าหญิงที่สวยที่สุดหรือเปล่า ไม่เห็นจะมีใครพูดแบบนั้นเลย อ้าว ข่าวดีก็คือ ผลการแสดงละครเรื่องโลกเจริญรุ่งเรือง เธอได้เป็นนางเอกนะ ให้พวกเราไปเซ็นสัญญาพรุ่งนี้ อะ โอเค ฮะ จริงเหรอ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเย่เซียนเป็นผู้หญิงที่สุดยอดที่สุด ใช่ไหมใช่ไหม เย่เซียนเก่งมากๆ ทักษะการแสดงของเธอเหล่านั้นทำให้ผู้ชมหุบตาดูไม่ได้เลย ทุกสายตาจะต้องมองการแสดงของฉัน พวกเขาจะต้องคิดว่าทักษะการแสดงนี้คงจะเป็นนางฟ้าส่งมาเกิดแน่ๆ ใช่แล้วใช่แล้ว เสี่ยวเซียนสุดยอดมากๆ เฮ้อ ก็รู้อยู่แล้วว่า ความสวยที่ติดตัวมามันจะทำให้ผู้อื่นหลงใหลได้ อิจฉาเธอจริงๆ สตูภาพยนตร์การถ่ายทำ โอเค แชะ ผ่าน คุณเย่เซียนเชิญไปพักได้ครับ อีกเดี๋ยวสักครู่มาถ่ายเซตใหม่นะครับ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่าฉันคือใคร จิ้งจอกน้อย เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าข้าคือใคร ตารางงานของคุณเต็มทุกวันคงใช้ชีวิตแบบปกติแล้วสินะ งั้นก็มาให้ข้าจัดการซะดีๆ มีนักข่าวหลายคนมาถามคุณว่าการใช้ชีวิตแบบนี้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยบ้างหรือเปล่า คุณตอบกลับไปว่าเพราะตัวฉันชอบ ดังนั้นไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเลยสักนิด แล้วก็คิดอยู่ตลอดว่าอาจจะเป็นนักแสดงไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ มาให้ฉันจัดการซะดีๆ ซะเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ายังมาจากในที่ของเจ้าอีก ก็จำไว้ว่าต้องฝึกวิชาอาคมถึงหนึ่งพันปีเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าแก่ตัวลงไปกว่านี้ คงไม่ได้มีโอกาสทำแบบนี้อีก สู้ๆนะเย่เซียน รุ่งเช้าวันที่สองณ เฉินกวงสตู นี่อะไรกัน ตอนที่ฉันได้รับโทรศัพท์ไหนบอกว่าให้มาเซ็นสัญญาในการเป็นนางเอกในวันนี้ไงล่ะ แต่นี่มันสัญญาในการเป็นตัวแสดงรองชื่อว่าอูหยวนซุนนะ ขอโทษนะคะ พวกเรามีหน้าที่ทำตามคำสั่งที่หัวหน้าสั่ง ปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวละครดิฉันไม่ทราบเหมือนกันหรอกค่ะ น่าแปลกจัง กลายเป็นฉันที่ได้เป็นนางเอกของเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้เป็นเธองั้นเหรอ แต่ว่าเธอพลาดโอกาสครั้งนี้ไปแล้วนะ บางทีเธออาจจะไม่มีโอกาสได้แสดงในฉากอะไรเลยก็ได้ แต่ก็นะ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปี เดี๋ยวฉันจะช่วยให้เธอได้แสดงบทของอูหยวนซุน เอาความสัมพันธ์ที่ดีของเราไปแสดงในละคร การแสดงของฉันคงจะเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วยังไงเหรอ ความคิดเธอมันก็แย่ตลอดจริงๆแหละ เย่เซียนอย่ามาพูดทำเป็นอวดดีหน่อยเลย ฉันรู้สึกต่อเขายังไง นี่เธอไม่รู้เหรอ หรือว่าเธอรู้มาตลอดแต่แกล้งทำเป็นว่าอ่อยเขาอยู่ตลอดเวลา ฉิงซือ เธอก็รู้ดีความจริงนางเอกเรื่องนี้เป็นของเย่เซียน ไม่ต้องพูดถึงฝีมือการแสดงหรอก เธอน่ะแทบจะไม่มีความเป็นนักแสดงด้วยซ้ำ ความจริงเธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการแล้วนี่ แล้วยังจะมาเอาอะไรกับเย่เซียนอีก <laughs> <laughs> อะไรกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่งจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เอง ฉิงซือ เธอเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ฉันจะไปถามให้ชัดเจนอีกครั้ง คุณเย่เซียนคะ ท่านประธานกำลังยุ่งอยู่ค่ะ อย่าเพิ่ง ถอยไป คุณเย่เซียนเชิญครับ ประธานเกิ้ลคะ ฉันเอาสัญญามาคืน ฉันมีเหตุผล แต่ว่าสัญญาฉบับนี้ฉันเซ็นไม่ได้ บทอู่เหยียนซุน คุณหาคนอื่นมาแทนเถอะค่ะ เย่เซียนคุณควรคิดดูก่อนก็ได้นี่นา คุณไม่ต้องพูดหรอกค่ะ ฉันเข้าใจดี อย่าไปกังวลเลยค่ะ ฉันไม่มาอาละวาดในให้วุ่นวายหรอกค่ะ ทุกคนคะ ไอตอนที่แล้วอะ ตอนหนังสือมันน้อยมากเลย เราก็อ่านถูกๆผิดๆไป ถ้ายังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ